ฮะ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ โอ้ โอ้ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ฮะ พี่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ที่นอกด่าน ข้าสู้กับจอมมารสามวันสามคืน เสียเวลาไปมาก เมื่อกลับมา เห็นพี่ใหญ่ซ้อใหญ่ และหลานชาย วัยห้าขวบของข้า นอนจมกองเลือด น่าอนาถยิ่ง อังสอขอโทษด้วย ข้าเสียใจจริงๆ ถ้าหากข้ากลับมาเร็วกว่านี้ พี่ใหญ่ซ้อใหญ่ก็คงก็คงจะ
ตอบมา เหตุใดจะต้องทำพ่อข้า เขาทำอะไรผิดต่อท่าน ข้าไม่มีความแค้นใดๆกับเขา แถมยังนับถือในความดีของจอมยุทธหยางด้วยและเพราะอะไร เพราะอะไรเจ้าเพราะเขาใจกว้างเกินไป ข้าอยู่สำนักชิงเฉิงมาหลายปีกว่าจะได้ขึ้นเป็นเจ้าสำนักแต่พ่อเจ้ากลับคิดว่าความสามารถของข้าไม่สามารถดูแลสำนักได้เขาเลยให้ข้าสละตำแหน่งเจ้าสำนักผู้ใดเป็นเจ้าสำนักนี่เป็นเรื่องของสำนักชิงเฉิงของเราแม้ว่าเขาจะเป็นประมุขแต่ยังไงก็คือคนนอกเหตุใดถึงเข้ามายุ่ง ที่เจ้าโหดร้ายสิ้นความเมตตาละทิ้งคุณธรรม ก็เพื่อตำแหน่งเจ้าสำนักเล็กๆเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง กล้าฆ่าแม้กระทั่งวีรบุรุษแห่งมูลลิมจะเป็นวีรบุรุษหรืออะไรก็ช่าง ในสายตาของพ่อเจ้าสำนักเล็กๆของเราอาจดูไร้ค่าแต่สำหรับเราไม่แล้วเขามีสิทธิ์อะไร เอากระดาษแผ่นหนึ่งมาทำลายความฝันของข้า
ช้าก่อน กระดาษแผ่นหนึ่งเหรอ เจ้าหมายความว่าเจ้าถูกสั่งให้ลาออกโดยไม่ได้เจอจอมยุทธหยาง แต่เป็นเพียงจดหมายงั้นเหรอ และเจ้าคิดไหมว่า จดหมายนั่นอาจเป็นคนอื่นเขียนเพื่อจงใจให้เจ้า เข้าร่วมแผนการครั้งนี้
อ๋อกกกข้าข้า จริงด้วยจดหมายนั่นไม่ใช่ลายมือของจอมยุทธหยางและไม่มีตราประมุขประทับอยู่
อามิตาพุทธอุบายมันเป็นอุบายชั่ว
เจ้าหัวเราะอะไร
<laughs> ข้าขำคนมากมายมาร่วมแผนการนี้ เจ้าว่าพวกเขาทั้งหมดล้วนถูกหลอกมาอย่างนั้นเหรอ หรือว่า เพราะความโง่เขลาเลยเป็นการทำร้ายจอมยุทธหยางอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าลองคิดดูสิว่า เพราะเหตุใดถึงมีคนมากมายอยากเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้
จะหมายความว่ายังไงพูดมาให้เข้าใจ
หยางฉางเฟิงเมื่อยี่สิบปีก่อน เป็นดุจเทพแห่งบูลิม เปี่ยมด้วยคุณธรรม แต่ว่า ผู้ที่ถูกยกย่องให้เป็นเทพกลับลืมว่าตัวเองคือมนุษย์ ลืมว่าคนอื่นก็เป็นมนุษย์ มนุษย์ทุกคน ล้วนมีความต้องการ มีความเห็นแก่ตัว เพื่อรวมยุทธภพเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เขาให้ห้าสำนักกระบี่รวมตัวกัน และสั่งให้เหล่าจอมยุทธแห่งเจียงหนานระดมทุนช่วยผู้ประสบภัย โบราณว่าเหมือนน้ำสะอาดที่ไร้ปลา สั่งแต่ให้ทำ โดยไม่คำนึงถึงความสามารถของผู้อื่น หรือความเต็มใจสักนิดเดียว เขาคิดว่าทั้งยุทธภพเป็นของเขาเพียงคนเดียว ตัวเขาเป็นเหมือนฮ่องเต้จอมเผด็จการ
หุบปากเขาไม่ใช่คนแบบนั้น
หุบปาก เขาไม่ใช่คนแบบนั้น
ความสำเร็จรองไว้ด้วยกระดูก คนคนหนึ่ง เพื่อชื่อเสียงเกียรติยศไม่รู้ว่ามีคนเท่าไหร่ต้องมาอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา พ่อเจ้าเป็นคนยังไง เจ้าถามประมุขบูลิมปัจจุบันดูก็รู้
ห้าสำนักกระบี่รวมเป็นหนึ่งเพื่อง่ายต่อการดูแล อีกอย่าง อุทกภัยที่เกิดขึ้นเดิมเป็นสิ่งที่เหล่าจอมยุทธควรช่วยกัน แต่ว่า ข้าไม่เคยได้ยินพี่ใหญ่พูดว่าเขาได้ส่งจดหมายไปให้สำนักฉวนเจิน และความแค้นมาจากไหน
ใช่ สำนักฉวนเจิน ไม่มีความแค้นกับเขา แต่ข้า มีความแค้นกับเขายิ่งนัก ในสายตาพวกท่านหยางฉางเฟิงเป็นวีรบุรุษ เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ใครจะรู้ว่าแท้จริงแล้ว ตัวเขานั้น มันเป็นคนไร้ยางอายเป็นสัตว์เดรัจฉาน
หุบปาก
โป้อังเสาะเจ้าคิดจะฆ่าปิดปากเขาเหรอ ไม่ผิดยังต้องกลัวด้วยหากจอมยุทธหยางบริสุทธิ์จริงจะสนใจอะไรล่ะ
ได้ อยากพูดก็พูด แต่ถ้าหากว่าลบหลู่พ่อข้าแล้วล่ะก็ ข้าไม่เอาเขาไว้หน้า
ยี่สิบกว่าปีก่อนข้าหาวจื้อฉาง ยังไม่ออกบวช เป็นเพียงคนทั่วไป อยากมีหญิงที่รัก แต่งงานมีลูก อยู่กันจนแก่เฒ่า มีชีวิตที่มีความสุข ไม่คิดว่า หยางฉางเฟิงผู้นั้น ได้ทำลายฝันทั้งชีวิตของข้าไป แย่งชิงคู่มั่นที่ข้าแสนรักไปจากข้า
เป็นไปไม่ได้ เจ้าเหลวไหล
เขาไม่ได้เหลวไหล อ๋อ
ท่านเป็นใคร เหตุใดท่านถึงบอกว่าเขาพูดจริง
เขาเป็นคู่มั่นที่เขากล่าวถึง ธิดาเมฆขาว หัวไปหยุน
หยุนเอ๋อ หยุนเอ๋อ